นี่ครับผม ปลายางทาโร่ ไซส์ครับ ปลาอ้วนจริงๆนะครับผม ดู โอ้โดนแล้ว อุ้ย โดน โอ้โหกัดใกล้ๆเลยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ที่ลพบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาตามหาปลาช่อนปลาชะโดกันนะครับผมที่คลองลอกใหม่นะครับ คลองอยู่ด้านนอกนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณ เที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมงแล้วครับผมออกมานะครับ ก็เพิ่งเสร็จงานแล้วก็ออกมาเลยครับผม มาลองสำรวจอีกสักหน่อยครับผม อ่ะโอเคครับจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปรับชมกันครับผมไปครับผมลองไปดูอีกสักรอบนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ กับหมายของลอกใหม่ลพบุรีครับแมคโครก็ยังทำงานอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูตรงแมคโครแหละไม่รู้ว่าสภาพน้ำจะเป็นไงนะแล้วก็สภาพหมายจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับผม <laughs> โอเคไปกัน โอ้โห ตีไปบนผักเลยนะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับผม ตีไม่ดีอ่ะ งานนี้โดนกันจังเลย ไม่รู้มันยังตื่นอยู่ป่ะ นี่ไง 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 บินขึ้นมาเลยปลาช่อน เบรกอย่างหวานเลยครับผม โอ้โหไซส์เล็กนะครับ เช็คข้างบนก่อนนะ <laughs> ตัวนี้ก็เพิ่งลอกไปครับเนี่ย กำลังลอกอยู่นะครับเรือ เหลือสองสามลำมาแล้วก็แมคโครอีกสองสามคันนะตรงนู้น เก็บไปแล้วกันนะครับผมนี่กัดเป็นเม่นนะครับโอ้โหดูไซส์ดีแล้วเต็มลูกตาเลย โอเคครับผมเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมลองมาเช็คดูนะครับผม เมื่อเช้านี้ผมลงมารอบนึงแล้วครับตอนนี้ประมาณ เกือบ4 โมงเย็นแล้ว ก็เลยลองมาดูดูครับผมเมื่อเช้านี้มาตีไม่ได้เลยลมโคตรแรงเลยครับผมแล้วก็ เขายังทำงานอยู่นะไอ้ตรงที่ลอกไปแล้วก็ไม่มีตัวเลยครับก็เลย ลองมาเช็ครอบเย็นรอบเย็นอีกสักรอบครับผมก็ได้ตัวนะ ตัวแรกเดี๋ยวตีต่อนะครับผมเม่นยางแคะนะบอลยืนตีข้างบนเพราะว่าลองเช็คดูก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวลงมาดูข้างล่างกันหน่อยครับผม ฝากด้วยครับเม่นยางแคะสุดยอด ดูหมายนี้กันหน่อยครับออกมาจากคลองลอกใหม่นะเงียบกริบเลย เมื่อกี้อะไรกระเพิ่มตรงนี้มั้งครับยุบยุบยุบเลย ไม่รู้กระเพื่อมไปทางไหนนะครับ ไม่รู้มันกระเพื่อมออกไปข้างนอกหรือว่ามันกระเพื่อมไปไหนเนี่ย ผมนั่งอยู่เมื่อกี้ทำธุระอยู่ครับ คุยโทรศัพท์อยู่ กระเพื่อมยุบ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 เลยไม่รู้ปลาหรือตัวเฮียเนี่ย ปลาก็เหมือนจะมีไซส์เลยนะ มันตื้นนิดเดียวไงตรงเนี้ย แล้วถ้าปลามันวิ่งมันก็แบบว่ามันมีกอสวะข้างในครับมันจะยุบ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 เลย ขึ้นต้นไม้เลย <laughs> วัดสวนเลยนะครับผม โอ้ตัวไม่ใหญ่แต่ก็มา มันดึงไงมันปุ๊บแล้วมันดึงนะครับผมเก็บไปทำปลาเค็มซะเลย หายากดีนักวันนี้หายากมากครับปลา นี่ดูสิ <laughs> ดูไซส์ดิ ไซส์จิ๋ว <laughs> มาแล้วครับผม <laughs> นี่ดูไซส์ดิ ก็ไอ ตัวที่ผมที่ได้คลองลอกใหม่นั่นนี่ดู ยวบยวบยวบอยู่แล้วนะครับผม อยู่ในนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปลาหรือเปล่านะครับ มันยุบยุบอยู่ตรงนั้นนะ ก็ผมได้คลองลอกใหม่มาตัวหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็นคนละวันกับวันเนี้ย ก็คือวันนั้นผมออกไปช่วงเย็นเนี่ยแล้วก็ลองไปตีดูก็ได้มาแค่ตัวเดียวตัวนั้นแหละครับผมตัวเล็ก หลังจากนั้นผมก็กลับบ้านเลยครับผมแล้วก็วันนี้ผมออกมาช่วงบ่ายไอ้ช่วงเที่ยงบ่ายๆ ก็ไล่ตีเยอะนะครับผมไม่กัดเลย ไม่รู้ปลาไปไหนหมดนะครับ แดดร้อนก็ไม่น่าจะใช่นะครับผมเหมือนสภาพหมายมันแบบก็สวยนะแต่ปลามันหายหมดเลยครับ น่าจะคนตีเยอะจนมันแบบมันไม่อยากขึ้นมาแล้วอะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวตามหาคลองนี้ก็แล้วกันนะครับผมหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเป็นแต้มที่2ก็แล้วกันนะครับผมหนู กัดเป็นหนูยางแคระครับสีฟ้านะครับเหยื่อนะบอล ไปตีกันต่อครับผมแดดยังร้อนๆอยู่เลย <laughs> สุดยอด มาหาซ้ำตรงนี้ใหม่หน่อยครับ เพื่อโดนเพื่อโดน เพื่อจะฟุกโดนสัก 4-5 โล ไม่ได้ดูด้วยผม เหยื่อลอยอยู่นู่น นู่นเหยื่อลอยอยู่นะ อุ้ย เหมือนปลามันเพิ่งจะออกไปนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยเหยื่อไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วย <laughs> นู่นนะ หันไปดูตรงข้างๆเนี่ยมันกระเพื่อมอยู่นะ โอ้โหแก้สายอยู่พักใหญ่เลย ไปไหนตรงไหนแล้วมั้งปลา เหยื่อมันลอยอยู่ครับปกติเหยื่อจมนะแต่ทำไมลอยไม่รู้ เผลออีกแล้วเมื่อกี้นะไม่ได้ดู โอ้ทุกทีเลย มัวแต่หันไปดูอย่างอื่น เกือบได้ตึงตรงนี้อีกแล้ว ผมเห็นผมลากมาตรงนี้แล้วไงผมก็เลยไอ้นี่ครับ หันไป แป๊บเดียวจริง เฮ้ย อะไรวะปลา เฮ้ย อะไรวะปลา ตัวนี้เบ้อเร่อเลยนะครับปลาเนี่ย ตามมาซ้ำนะผมวัดไม่อยู่นะครับ อุ้ยใหญ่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 เลย แม่งเอ้ย กัดยังไงของมันเนี่ย ใหญ่เลยนะเนี่ย3 โลแล้วมั้ง ตามมาซ้ำใต้น้ำอีกอะ เล็กที่ไหนแล้วนะปลาเนี่ย โอ้โหไม่รู้มันตามมานี่หรือเปล่าเนี่ย มันโดดกัดเลยนะมันกัดไม่โดนเฉยเลย ผมก็ไม่อยากจะนั่งด้วย โอ้กัดไม่รู้กี่ทีนะปลา ตัว ไปเลย โอ้ ใหญ่นะครับเนี่ย3 โลได้มั้ง ตีกันกัดตีกันขึ้นมันกัดอีกอะ โอ้โหมันกัดไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวเนี่ย ลุ่มตัวเดียวกัน มันอยู่ตรงพุ่มนี่นะปลาต้องค่อยๆ เรียกมันออกเข้ามานะครับมันก็จะกัดอย่างนี้นะ ผมนึกว่ามันจะซ้ำไม่ซ้ำอีกอะ โอ้ย นี่โดนอะ ได้เลย ใหญ่อีก มันจะมี ไม่สามก็เกือบสามผมว่า กลับมาแก้แค้นกันหน่อยครับผม วันนี้ถ้ากัดเราต้องเอาให้มันได้ ต้องเอามาให้ได้ ต้องเอามันให้ได้ แต่ตรงนั้นมันมีกิ่งไม้ห้อยพอดี เดี๋ยวลากกระช้ามันจะได้กัดโดนๆหน่อย จริงๆผมก็ไม่ได้ลากเร็วนะ ไอ้ตัวนี้มันนี่นะครับผม ที่มันกัดซ้ำ แสดงว่าเบ็ดไม่เปิดนะครับ มันกัดเลยเบ็ดแต่เบ็ดไม่เปิด ผมเลยวัดไม่อยู่นะ ฟันยับเลยฟันเต็มเหยื่อเลย เต็มเหยื่อเลย เต็มเหยื่อเลย โอ้โหหลุดเลย หลุดโอ้โหเบรกอ่อนนะครับเมื่อกี้นี่ โอ้ยดูเบรกหวานเจี๊ยบเลย โอ้โห วัดไม่เข้า ดูสินะ ดวงจะไม่ได้นะ ไม่น่าจะใหญ่นะตัวนี้น่าจะโลกว่า ส่วนมากตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ตีครับ เพราะว่ามันดูดิ ต้นไม้นอนต้นเริ่ม มันเสี่ยงเกินไป เสี่ยงขาด ดูดิ ต้นเริ่มเลยคิดดูมันจะมาอย่างไรเนี่ย มันกัดขึ้นมา เฮ้ย โอ้โห กัดใกล้ๆ เลยครับผม เฮ้ย โอ้โห กัดใกล้ๆ เลยครับผม อุ้ย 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 กัดใกล้ๆ เลย นี่พวกมันกัดอยู่ตรงนี้นี่ มองไม่เห็นตัวเบ็ดเลยนะครับ โอ้โห มิดเลยครับตัวนี้ โอ้ โดนแล้ว เฮ้ย ทะลุแก้มเลย ขึ้นมาก่อนเลย เอายากด้วยเนี่ย โอ้โห โดนแล้วครับ เอาจนได้ โอ้โห ดูดิ ดีนะมันมากัดอยู่นี่นะครับ ไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย เนี่ยมันลากพ้นไม้มา มันมาซัดอยู่ตรงไม้พอดีเลยครับผม ไม่รู้ อาจจะมาจากแนวนี้นะ เนี่ย ถ้าเกิดมันมาจากโน่นครับผม เอาแทบไม่ได้เลยนะ ดีนะมันมากัดใกล้ๆ นะครับ ดวงดีของผมไปนะ ตัวนี้มิดเลยนะครับผม มิดแก้มเลย <laughs> เสียงเด็กนะครับ นี่ครับผม ปลายางทาโร่ ไซส์สักเกือบๆ 2 นะครับผม โดนจนได้นะครับผม <laughs> เอาจนได้นะ คลองเดียวกันนี่แหละครับ โอ้ กัดเต็มๆ เลยตัวนี้ กัดยังโหด ไซส์น่าจะมีสัก 2 โลครับผม เนี่ย ไม่สองก็เกือบสองอะ ปลาอ้วนจริงๆ นะครับผม ดู โอ้โห มันออกเขียวๆ ม่วงๆ นิดๆ แล้วนะ ปลามันสมบูรณ์นะครับผม ดูครีบเคิบแบบว่า ละเอียดยิบเลย ไม่มีแตกเลยครับผม ไซส์เนี้ย เนี่ยครับ กัดตูมตูมมันก็ไซส์อย่างเงี้ยนะที่นู่นนะ ผมวัดหลุดมาตัวเมื่อกี้นะครับผม เบรกมันหวานนะครับ ผมตีปลาช่อนตีชะโดมั่งตีช่อนมั่งชะโดมั่งก็คือสับไปสับมา เวลาตีปลาช่อนผมก็จะปล่อยเบรกออกหน่อยนะครับผมตีชะโดผมก็ปิดเบรกปล่อยไปปล่อยมาลืม เลยอดไม่งั้นมาสองตัวเลยเนี่ย ก็มีกัดหลายตัวครับผม แต่ดวงเราไม่ได้นะ ดวงมันจะไม่ได้ปลานะครับ โอ้ยสุดยอดตัวเนี้ยอย่างอ้วนนะครับผมชะโดอีกแล้วมาครับปลาช่อนสองชะโดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวลุยต่อครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับปลายางทาโร่นะครับ สีชมพูนี่ครับผม ยับจูยี่เลย มีแต่รอยฟัน โอเคครับผมลุยต่อฝากด้วยครับเหยื่อน้ำบอลนะครับปลายางทาโร่สุดยอดชะโดโคตรชอบครับผมลองดูได้ครับ ยาว 11 เซนนะครับผมน้ำหนักก็ 16 กรัมครับตีแบบพุ่งๆเลย skipping ก็สบายๆครับผม แล้วก็มันมีหางเนี่ย ตีน้ำดังบ๊อบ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 นะครับ โอเค แล้วก็เกี่ยวได้รอบทิศทางครับผม ไม่จำเป็นต้องไปเกี่ยวตรงที่เขา mark ไว้นะครับ เราเกี่ยวได้ทั่วเลยส่วนมากผมจะเกี่ยวข้างอะชอบ มันดังดี <laughs> สุดยอดครับผมชะโดอีกหนึ่งแต้ม โดนจนได้ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็หยุดที่ชะโดหนึ่งปลาช่อนสองนะครับผม แล้วก็หลุดไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็วัดวืดวัดว่าวอีกนะครับผม กัดผิดอีก กัดดีอยู่ครับผม แต่ว่าไม่ค่อยได้ตัว <laughs> ก็ยังดีนะมาปลอบใจตัวหนึ่งนะครับผมเฮ้ยตีจนเมื่อยนะครับผม ก็ยอมแล้วครับ ก็หมดเวลานะครับผม น่าจะ6 โมงครึ่งได้แล้ว โอเคครับผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเนี่ยครับผมปลายางทาโร่นะครับผมเหยื่อชะโดนะครับปลาช่อนก็ชอบชะโดก็ชอบครับผมชะโดยิ่งชอบนะครับ แล้วก็เป็นหนูยางแคะนะครับผม แล้วก็เม่นยางแคะนะครับผมเหยื่อน้ำบอลนะครับ ไป เดี๋ยว ถ้ามีเวลาอีกถ้ายังไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยวมาหาซ้ำตรงนี้อีกสักหน่อยนะครับผมแต่วันนี้พอก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ